สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สิงโตครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมเกมครับ
พอดีวันนี้ผมมางานกีฬาเยาวชนแห่งชาติ แล้วก็ได้ได้รับการติดต่อจากทางพี่เกมนะครับ เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการขึ้นเอ็นโดยตรง ซึ่งผมทำหัวข้อด้านนี้อยู่แล้ว วันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่เรามาออกคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวอยากให้พี่เกมแนะนำตัวเบื้องต้นครับ
อ่าสวัสดีอย่างเป็นทางการครั้งหนึ่งครับก็เกมครับตอนนี้ก็อยู่ในโซนบ่อวินนะครับปลวกแดงถ้าใครสนใจอยากจะขึ้นเอ็นไม้แบตวันนี้ได้คำแนะนำจากพี่สิงโตเกี่ยวกับเทคนิคการขึ้นเอ็นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากเลยเรียนมาหลายวันแล้ววันนี้อยากจะใช้ความรู้ความสามารถนะครับใครที่สนใจเชิญนะครับในโซนบ่อวิน-ปลวกแดงครับครับนอกเหนือจากการขึ้นเอ็นนะครับที่เป็นเทคนิคจากพี่สิงโตเนาะวันนี้ก็ได้ให้พี่สิงโตมา calibrate เครื่องให้นะครับแล้วก็ดูภายในเครื่องซึ่งก็มีจุดข้อบกพร่องอยู่นะครับก็ได้ทางพี่สิงโตนะครับทำการซ่อมแซมแล้วก็แนะนำนะครับถึงทฤษฎีต่างๆนะครับภายในเครื่องนอกเหนือจากความรู้ในการขึ้นเอ็นแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องเครื่องด้วยนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับยินดีครับ ก็ผมถ่ายทอดวิชาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กักให้กับทางพี่เกมเลยตอนนี้ ใครสนใจตรงนี้เนี่ยสูตรการขึ้นเอ็นตรงนี้ผมการันตีครับ ขึ้นตรงปอนทุกเส้นมาลองด้วยกันดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องขึ้นเอ็นตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงเรามีคลิปให้ดูกันว่าแล้ววันนี้เราเรียนรู้อะไรกันไปแล้วบ้าง แล้วก็ตามไปดูคลิปตรงนั้นด้วยกันครับ ครับผมจบไปแล้วกับคลิปรีวิวในส่วนของการเรียนรู้การขึ้นเอ็นแล้วก็การซ่อมเครื่องขึ้นเอ็นนะครับผมผมก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับโซนบ่อวินนะครับของชลบุรีแล้วก็ระยอง ยินดีด้วยนะครับผมเรามีที่ขึ้นเอ็นคุณภาพเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขออีกหนึ่งครั้งให้ทางพี่เกมแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ในช่องตรงนี้นะครับผมเชิญนะครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับชาวแบดทุกท่านนะครับที่สนใจอยากจะมาขึ้นเอ็นไม้แบดอยู่ในโซนบ่อวิน-ปลวกแดงโซนเนี้ยผมเข้าใจว่าค่อนข้างที่จะหาจุดขึ้นเอ็นยากนะครับขอเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกนะครับให้พี่ๆน้องๆชาวแบดนะครับมาลองได้นะครับรับรองติดใจแน่นอนครับ
เครื่องขึ้นเอ็นตัวท็อปนะไม่ใช่ตัวธรรมดาแล้วผมก็เปิดดูแล้วครับโอ้คุณภาพสุดยอดแน่นอนยังไงเพื่อนๆทุกท่านที่อยู่โซนนี้มาใช้บริการได้เลยครับการันตีคุณภาพครับผม